สวัสดีค่ะ พวกเรา Mc Team มาจากโรงเรียนมัญจาศึกษา วันนี้จะมานำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาการบูลลี่ภายในโรงเรียนค่ะ
การตีโจทย์วิเคราะห์ภาพรวมของปัญหาการบูลลี่ภายในโรงเรียน
ภาพรวมการบูลลี่ในโรงเรียน จากการติดตามสภาพปัญหาการบูลลี่ของโรงเรียนมัญจาศึกษา พบว่านักเรียนค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการบูลลี่ และนักเรียนที่โดนบูลลี่ ส่วนใหญ่มีสภาพจิตใจที่ยังอ่อนแออยู่ ซึ่งปัญหาการบูลลี่ของนักเรียนยังคงมีอยู่เรื่อยไป ส่วนใหญ่เป็นการบูลลี่ทางคำพูด และการชักสีหน้า และการบูลลี่ในสื่อของโลกออนไลน์ทำให้ภาพรวมของการบูลลี่ของนักเรียน อยู่ในระดับที่ยังคงสามารถแก้ไขได้
หลักการเหตุผล เป้าหมาย และวัตถุประสงค์ของโครงงาน
ในประจำวันมักพบเห็นสังคมที่ยังมีการบูลลี่กันอยู่ ทำให้ถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับบางคน แต่หากมองลึกลงไปถึงจิตใจของผู้ที่ถูกบูลลี่ อาจเป็นปัญหาใหญ่ที่กระทบต่อการใช้ชีวิตในประจำวันได้ โดยเฉพาะในกลุ่มของวัยเรียนหรือนักเรียนที่มีความอ่อนไหวทางอารมณ์ง่าย และเกิดปัญหาที่ตามมาส่วนใหญ่คือโรคซึมเศร้า ตัวอย่างปัญหาการบูลลี่ที่มักเกิดในวัยเรียนหรือในสถานศึกษา โดยการแสดงออกเชิงบูลลี่มีสี่ประเภทคือ หนึ่ง การใช้กำลัง สอง การทำร้ายร่างกาย สาม การข่มขู่ สี่ การใช้คำพูด ซึ่งส่วนใหญ่การบูลลี่ในวัยเรียน มักจะเป็นการใช้คำพูดในเชิงเยาะเย้ย ล้อเลียน ดูถูก วิพากษ์วิจารณ์ เป็นต้น เป้าหมายในการจัดทำโครงงานน้ำเงินชมพู STOP BULLYING ในการจัดทำโครงงานน้ำเงินชมพู STOP BULLYING ที่จัดทำขึ้นนี้ มีเป้าหมายในการพัฒนานักเรียนในโรงเรียนมัญจาศึกษา ลดการบูลลี่ลง โดยมีเป้าหมายให้นักเรียนได้มีการสร้างเสริมกิจกรรม ด้วยการทำกิจกรรมนันทนาการ และพูดคุยกันกับเพื่อนร่วมชั้นหรือเพื่อนพี่น้องต่างห้อง และมีการปรึกษาปัญหากับผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา มาเล่าหรือแนะนำความรู้สาระเกี่ยวกับการบูลลี่ เพื่อให้นักเรียนได้มีจิตสำนึก ประโยชน์ที่จะได้รับขอบเขตแผนงาน ความคิดในองค์รวม และรูปแบบในการดำเนินโครงงานค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน เหมือนจะเห็นใครสักคนเหมือนอีช้างน้ำอย่างนั้นเราไปบูลลี่มันเถอะ นี่อีช้างน้ำแหมวันนี้กินข้าวยังจ้ากินข้าวหรือกินอ้อยเนาะ
อุ้ยเธอเป็นใครอะทำไมมาว่าเพื่อนเราแบบนี้
ก็เพื่อนเธอมันน่าบูลลี่อ้วนเธอ
อย่าสำอออย่าร้องอย่าบีบ
ใช
เออ่จะมาร้องไห้อะไรก็พูดแค่นี้
น้ำตาได้ไหมเนี่ย
ก็ก็เพื่อนเธอมันอ้วน
เอง
หยุดนะเธออย่ามาว่าเพื่อนเรา
ทั้ง
ฮิปโปเลยเนี่ย
ทั้งอ้วนทั้งอ้วนทั้งขาสั้นแขนสั้นน่ะ
และนี่ก็เป็นสถานการณ์ตัวอย่างที่เกี่ยวกับการบูลลี่ ซึ่งเราก็ได้มีการแก้ไขโดยการดำเนินงานตามดังนี้ค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินงานภายในโรงเรียน หนึ่ง เชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยา หรือติดต่อกับฝ่ายแนะแนวนักเรียน มาให้ความรู้กับนักเรียนโรงเรียนมัญจาศึกษา สอง แบ่งนักเรียนระดับชั้นจับคู่กันเป็น ม หนึ่ง ม สี่ ม สอง ม ห้า และ ม สาม กับ ม หก ระยะเวลาในการทำกิจกรรม หนึ่ง วันเต็ม สี่ ในการจัดกิจกรรมจะแบ่งเป็นฐานจำนวน สี่ ฐาน โดยแต่ละฐานจะเป็นการให้ความรู้สอดแทรกกับการทำกิจกรรมนันทนาการร่วมกัน ห้า มีการให้นักเรียนออกมาเล่าประสบการณ์โดนบูลลี่กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆภายในฐาน หก หลังจากกิจกรรมจะมีการสำรวจนักเรียนต่อความพึงพอใจในการทำกิจกรรม โดยการตอบแบบสอบถามที่จัดทำขึ้น
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ทำให้สร้างจิตสำนึกแก่นักเรียน ให้เข้าใจถึงความรู้สึกของผู้ที่โดนบูลลี่ สร้างความเข้าใจให้แก่นักเรียนถึงเรื่องการบูลลี่ ทำให้ผู้ที่ถูกบูลลี่สามารถเข้าถึงสังคมได้กว้างขึ้น โดยไม่เซนซิทีฟและอ่อนไหวกับความรู้สึก สี่ เสริมสร้างความมั่นใจให้ผู้ที่ถูกบูลลี่ ขอบเขตแผนงาน โรงเรียนมัญจาศึกษา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น รูปแบบรายละเอียดการดำเนินโครงงาน จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำร่วมกัน และสร้างเสริมความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เพื่อลดปัญหาการบูลลี่ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน
สรุปและผลที่คาดว่าจะได้รับ พวกเราหวังอย่างยิ่งว่าในการจัดทำโครงงานครั้งนี้ จะทำให้นักเรียนโรงเรียนมัญจาศึกษา มีจิตสำนึกที่ดี และมีทัศนคติที่ดีขึ้น ต่อผู้อื่น เข้าใจในลักษณะหรือพฤติกรรมของเพื่อนมนุษย์ และคาดหวังอย่างยิ่งว่าการบูลลี่ภายในโรงเรียนจะลดน้อยลง
นี่คือการแก้ไขปัญหาการบูลลี่ภายในโรงเรียนแล้วครับสำหรับวันนี้พวกเรา Mc Team ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ